คันนี้เป็น T120 นะครับออกป้ายแดงที่โชว์รูมเชียงรายครับ ต้องบอกว่าเจ้าของเนี่ยมีความตั้งใจมากนะชื่อว่าน้องอรุณครับขี่มาจากเชียงรายนะครับพร้อมกับเพื่อนๆขับรถยนต์ตามมาครับช่วงนั้นเนี่ยเป็นหน้าฝนด้วย อยากให้ทางร้านเราเนี่ยจัดการให้ทำให้ทุกอย่างเลยนะครับจากเชียงรายขี่มาที่ราชบุรีอ่ะโอ้โหผ่านหลายจังหวัดเลยนะครับ นี่คือความไว้ใจจริงๆนะครับว่าอยากจะให้ทำให้ดูให้ทุกอย่างให้จบที่เรานะครับพี่แอมก็รู้สึกขอบคุณมากๆเลยนะฮะยังไงเราก็จัดการให้เรียบร้อยนะฮะถือว่าเป็นอีกหนึ่งคันที่แต่งค่อนข้างเยอะมากๆสวยนะครับสีดำตัดออกมาใส่ของแต่งโอ้โหดูครับเพื่อนๆคันนี้แต่งเยอะมากๆล้อจาน เต็มๆเลยครับ ยังไงขอบคุณด้วยนะครับทั่วประเทศไทยเลยที่ส่งกันมานะครับยังไงขอบคุณด้วยที่ไว้ใจกับทางเรานะครับขอบคุณมากครับ นุ่มๆ